สวัสดีครับผมวันนี้พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ พื้นที่สีเขียวที่ท่านเห็นนี้ก็เป็นแอ่งกระทะ ของบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเรานะครับ อยู่ช่วงหน้าบ้าน ระหว่างหน้าบ้านกับ สระเก็บน้ำของเราสระเก็บน้ำของเราที่จริงก็ต่ำกว่านะแต่ขุด แล้วก็ดินถมขอบก็เลยกลายเป็นสูงกว่านะครับ ตรงนี้เป็นท้องนาเดิมก็เลยกลายเป็นแอ่งกระทะ เวลาฝนตกน้ำก็จะต้องมาขังที่นี่ก่อน ประมาณเข่าเลยครับ พอเลยเข่า เขาก็จะระบายออกด้านข้าง ฝั่งทิศตะวันออกนะครับด้านซ้ายมือ ก็จะระบายลงท้องนาไป แต่เราก็ไม่สามารถทำอะไร ได้มา2 ปีแล้วครับผมคือ2 ปีนี้เราก็คอยดูระดับน้ำว่า น้ำเขาจะอยู่ประมาณไหนแน่ ก่อนหน้าฝนปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะถมครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ เดี๋ยวก็ดูกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ ตอนนี้แอ่งกระทะของเรานะครับ ก็ได้ถมดินใช้เวลาไป40 วันแล้วครับผม ก็ยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังใช้ เวลาในการขุดและถม วันละ8 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ช่วงด้านใกล้บ่อนี่จะสูงนิดนึงครับผม นี่ครับสูงมากเลย เนื้อที่ประมาณไร่เศษๆ อันนี้ก็ถมต่อจาก ที่ว่าเราขุดถมถนนไว้ตรงที่หญ้าขึ้นนะครับ ส่วน ที่อยู่ด้านหน้านี้ก็คือ ถมก่อนหน้าหญ้าก็จะเริ่มขึ้นแล้ว คือช่วงแรกๆอันนี้คือ ตีเส้นไว้นะครับ สลับที่จะถมช่วงนี้ก็จะต่ำนิดนึง ก็คือประมาณคืบหนึ่ง แต่พอดีขนดินมาไกลก็เลยถมแถวหน้าบ่อที่ลึกๆก่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ เราถมใหม่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องย้อนไปสัก3 อาทิตย์ก่อน พอฝนตกมา หญ้าก็จะเริ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือ ช่วงถม ชุดแรกหญ้าก็ยิ่งขึ้นเยอะเลยครับเนี่ย ดินที่เราถมก็คือขุดดินด้านข้างนี่แหละครับ ที่ว่าเป็นคัน ตอนนี้เราก็ปลูกไผ่เสียงไผ่ไผ่เลี้ยงไปแล้ว ยาว ตลอดแนวเลยครับ ก็ประมาณ200 เมตรได้ที่ขุดออกไป ความยาวนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ1.50 เมตรที่ขุดออกไป ก็จะเหลืออีกประมาณ50 เซน ริมรั้ว ภาพจะสั่นหน่อยนะครับ อันนี้คือบริเวณ ดินที่เราขุดในช่วงปัจจุบันนะครับ ดินแข็งมากเลย เป็นดินขอบบ่อ อันนี้คือร่องรอยฝนตก พอฝนตกดินก็จะนุ่มขึ้นหน่อย นี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้แหละครับ มีจอบ มีอีเตอร์ แล้วก็มี ตัวเหล็กสำหรับเขาใช้ตัดหัวปาล์ม นะครับ เอามาใช้ในการขุด ร่องรอยการขุดก็อย่างที่เห็นครับ เนี่ยฮะ เราก็จะขุดบริเวณนี้ข้างต้นมะพร้าวเรานี่แหละครับ ไปจนถึงสุดนู่นเลย ก็คิดว่าดินน่าจะพอนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รออัปเดตต่อไปนะครับ ว่าใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ แต่เท่าที่คำนวณในใจก็คงจะนานมากๆแน่เลยครับ ตอนนี้ก็ ถมดินรอบๆไปได้คิดเป็นเนื้อที่ประมาณ 500 ตารางเมตรครับ ก็ยังเหลืออีกพันเศษๆซึ่งพันเศษๆนี้จะยากกว่าใน500แรกนะครับ เพราะว่าเขาจะลึกยิ่งตรงกลางก็ยิ่งลึกครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ